นี่ก็พร้อมแล้วนะคะสําหรับฮาโลวีนคืนนี้นะคะเจะกับมาวินกลไม่ได้แต่งเป็นตัวอะไรนะคะแต่ก็จะมีขนมไว้รอเด็กๆมาเคาะประตูนะคะมาวิน,แบบนแอบใส่หน้ากากหน่อยหนึ่งนะคะเพิ่มความสนุกต<ง> Good Good. I move the car over <laughs> coming here yeah. go ahead and pick a couple okay you thank, you. thank you Okay! Trick or treat. <laughs> Happy Halloween! Happy well, Halloween! Check your treats! Wow! You. A couple. Okay. Pick a couple you like. Thank you. Okay. Happy Halloween! Happy you Halloween! Thank, bye you. Bye. Thank you! พิก okay. right. 2นตเด็กๆกับผู้ปกครองเขาก็จะเดินกันแบบนี้นะคะวันนี้หนาวมากเลยนะคะ ปีนี้เงียบนะคะทุกปีนี้แถวนี้เขาจะติดฟงติดไฟกันนะคะแต่ปีนี้ก็ไม่ค่อยมีไฟนะคะแต่ถ้าบ้านไหนไม่เล่นนะคะจะต้องปิดไฟแบบนี้นะคะบ้านนี้คือไม่เปิดไฟไว้เลยนะคะส่วนบ้านนี้เปิดไฟนะคะเห็นไหมคะบ้านไหนจะเล่นนะคะเขาจะเปิดไฟไว้นะคะบ้านเจก็เปิดไฟไว้นะคะถ้าบ้านไหนไม่เล่นเขาก็จะปิดไฟนะก็จะไม่มีใครเข้าไปเคาะประตูนะคะ How much can we take? Three. three. I will get this garbage out. Okay. I'll just take it with you. That's okay. That's the part of the wrapper. Oh, yeah. mm -hmm. ดูด้แ่โคนตดอเดนเืเมกนี่นะคะดูเขาก็เดินกันแบบนี้เลยนะคะนักนัหนักนเ้ยอเเดดเดดนักนักยิสุดนักเดดเดด Take treat. treat. three. One, Happy Halloween! Happy Happy Halloween. Thank you. Okay. น่ารักมากเลยเมื่อกี้เจก็เห็นคุณพ่อเขาสอนนะคุณขอบคุณหรือยางหรืออะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ดีนะส่วนมากผู้ครองก็จะพาเด็กๆมานะคะ Happy Halloween นัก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 รอรอกลุ่มต่อไปนะคะก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะก็เดี๋ยวหมดแล้วเดี๋ยวเจกลับมาวิ่นว่า จะออกไปขับรถเล่นนะคะออกไปดูเขาตกแต่งบ้านนะคะแอะแอะฟอรสําหรับเด็กฟอริ้เนด็กวินฉันเเด็ก <laughs> I I like your outfit. <laughs> Look really cool too. <laughs> You have to walk like that. Are you cool? <laughs> Thank you. Okay. Good. Happy Halloween. You too. <laughs> Strangest thing, it's shorter than you think. No, think.